ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประกวดผลงานวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice ลงสู่การปฏิบัติในสถานศึกษา โครงการเลี้ยงไก่ไข่เพื่อสร้างอาชีพ โรงเรียนรักชาติประชาบำรุง ตั้งอยู่หมู่ 11 ตำบลหลุ่งตะเคียน อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 54 คน นำโดยนางชยาภายุสเปมานนท์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 7 คน ผลการดำเนินงาน การเลี้ยงไก่ไข่เพื่ออาชีพ เป็นการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ทรงห่วงใยภาวะโภชนาการของเด็ก ผลักดันให้เกิดห้องเรียนอาชีพ จากการเรียนรู้การเลี้ยงไก่ไข่ ขยายผลสู่ชุมชน เกิดการผสานความร่วมมือ หนุนเสริมการทำงานร่วมกันไม่ว่าจะเป็น โรงเรียน นักเรียน ชุมชน เกิดเป็นห้องเรียนสังคม ให้เด็กนักเรียนได้เรียนรู้ ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็ก โรงเรียนได้จัดการเรียนรู้แบบฐานบูรณาการสู่วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ เพื่อนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิต จึงทำให้เกิดกิจกรรมการเลี้ยงไก่ไข่เพื่อสร้างอาชีพ จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินโครงการ เพื่อนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์และบูรณาการสู่การเรียนการสอน เป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ทางด้านการเลี้ยงไก่ไข่ ให้นักเรียนตระหนักและเห็นคุณค่าในอาชีพที่สุจริต ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. ขั้นเตรียมการ Plan ศึกษานโยบายของโรงเรียน เขตพื้นที่การศึกษาและสพฐ บริบทภายในโรงเรียน และนำเสนอต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง 2. ขั้นดำเนินการ Do ประชุมคณะทำงานเพื่อชี้แจงโครงการ และมอบหมายภาระงาน ดำเนินงานตามโครงการเลี้ยงไก่พันไข่เพื่ออาหารกลางวัน 3. ขั้นนิเทศติดตามผล เช็ค ผู้รับผิดชอบโครงการ นิเทศติดตามการดำเนินงาน และอำนวยความสะดวกในการดำเนินกิจกรรมของผู้เกี่ยวข้อง ให้เป็นไปตามภาระงานที่โครงการกำหนด 4. ประเมินและรายงานผล ACT สรุปประเมินโครงการ ผลการดำเนินการ 1. นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง 2. นักเรียนเป็นผู้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. สถานศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4. นำไข่ไก่ที่ได้ไปวางจำหน่ายให้กับชุมชน และเป็นอาหารกลางวันของโรงเรียน ปัจจัยความสำเร็จ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง คณะครู และนักเรียน เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม ช่วยให้การดำเนินกิจกรรมประสบผลสำเร็จตามจุดประสงค์และเป้าหมาย บทเรียนที่ได้รับ 1. ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา ได้กระบวนการคิดแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดในแต่ละวัน 2. จัดสรรเวลาและวางแผนได้เองอย่างเต็มที่ 3. ได้รับคุณค่าทางจิตใจ จากการสัมผัสใกล้ชิดในการทำกิจกรรม จากการเลี้ยงไก่ไข่ และการปลูกพืชเพื่อใช้เป็นอาหารไก่ในบริเวณ 4. มีผลผลิตไว้จำหน่ายให้กับชุมชน และเป็นอาหารกลางวันของโรงเรียน การเผยแพร่ โรงเรียนรักชาติประชาบำรุง ได้มีการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ แก่คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง คณะครู และนักเรียน เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม และได้มีการจัดนำเสนอผลงานนอกสถานที่ตามโอกาส เพื่อแสดงให้เห็นถึงผลผลิตและการต่อยอดของโรงเรียน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประกวดผลงานวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice ลงสู่การปฏิบัติในสถานศึกษาเป็นอย่างสูง ขอขอบพระคุณค่ะ